ไม่รู้ว่าเบื่อกันหรือยังนะครับสำหรับข่าวเกี่ยวกับโปรเซสเซอร์รุ่นใหม่ของทาง Qualcomm ในชื่อรุ่นว่า Snapdragon X Elite เนี่ยครับสำหรับคนที่ติดตามวงการคอมมาสักพักนะคงจะรู้ว่าไอตัวเนี้ยโปรเซสเซอร์ไอ Snapdragon X Elite เนี่ยมันมีความสำคัญกับวงการ พี ซี ฝั่ง Windows มากมายขนาดไหนนะครับแต่ว่าสำหรับใครยังไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับขอพูดอีกรอบถึงแม้ผมจะพูดไปประมาณ ห้าร้อยห้าสิบห้า รอบแล้วก็เถอะนะครับไอโปรเซสเซอร์ตัวนี้ครับมันเป็นพื้นฐาน ARM นะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ พี ซี Windows ส่วนใหญ่นะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นๆนะครับก็จะเป็นพื้นฐาน เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ โดยที่ Intel เอ เอ็ม ดี ทั้งหลายเนี่ยเป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ Apple เนี่ยเขามีการเปลี่ยนมาใช้ Apple M Series ชิปของตัวเองบนพื้นฐาน ARM แล้ว เราก็ได้เห็นว่า efficiency ก็คือประสิทธิภาพต่อการบริโภคพลังงานเนี่ยมันดีขึ้นมากเลยนะครับ ดีขึ้นจากตอนที่ใช้ เอ็กซ์ แปดสิบหก อยู่พอสมควรนะครับ นั่นแปลว่าโน้ตบุ๊กคอมจิ๋วอะไรต่างๆเนี่ยจะปล่อยความร้อนต่ำจะกินไฟน้อยนะครับ แบตอึดขึ้นนะครับ ก็เลยเป็นข้อดีของ ARM ที่หลายคนเขาขึ้นชื่อกันมานะครับ โดยที่ตอนนี้ฮะไอ้ Snapdragon X Elite เนี่ยมันจะเป็นโปรเซสเซอร์ของฝั่ง Windows แต่เป็นพื้นฐาน ARM นั่นเองทำให้เป็นจุดเริ่มต้นที่สามารถทำให้ ไอ พี ซี Windows เนี่ยเข้าสู่ ARM เหมือนของฝั่ง Apple ได้นั่นเองนะครับ และตอนนี้เขาเปิดตัวไปในช่วงตุลาคม สองพันยี่สิบสาม เนี่ยขิงมาแบบเต็มคันรถเลยนะว่าเขาเนี่ยสามารถสู้ Intel เอ เอ็ม ดี Apple M Series ได้สบายๆนะครับ ซึ่งจะว่าจากประวัติของบริษัท Qualcomm หรือว่าตระกูล Snapdragon เองแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบเกินจริงอะไรนะ เพราะว่าสำหรับมือถือหรือว่าแท็บเล็ตหรืออะไรต่างๆเนี่ยโปรเซสเซอร์ Snapdragon ก็จัดว่าเป็นโปรเซสเซอร์เรือธงในฝั่งมือถือ Android มาตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้เพียงแค่ว่าเขาเริ่มมาทำตลาดของ พี ซี บ้างเท่านั้นเองนะครับเขาบอกว่ามันเนี่ยสามารถทำ efficiency ทำความแรงอะไรต่างๆ สู้กับของคอมพิวเตอร์ เอ็กซ์ แปดสิบหก ที่มีอยู่ตอนนี้ได้สบายๆเลยนะครับ และล่าสุดนี้นะครับไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ Qualcomm ขนรถขิงมาแจกกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ครั้งนี้ฮะเขาได้จัด session นะครับกับบริษัท พี ซี World ซึ่งก็เป็นสื่อนะครับ พี ซี World นี่ก็เป็นแบบสื่อคอมแบบว่าระดับ mainstream แบบเจ้าใหญ่เลยนะครับเขาเนี่ยได้เอาตัวโน้ตบุ๊กที่ใช้ชิป Snapdragon X Elite เข้ามาโชว์นะครับ เข้ามา present แล้วก็เทียบผลการทดสอบกับตัว Line Up ของ Intel Meteor Lake อย่าง Core Ultra เจ็ด และ Core Ultra เก้า นะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นโมสูงฝั่ง Intel เหมือนกันนะ เอาจริงๆนะตอนนี้ครับ Intel เองนะก็ยังพยายามทำการตลาดกับ Meteor Lake หรือว่า Core Ultra เจ็ด Ultra เก้า มากเลยนะครับ อย่างไอ้พวก handheld gaming device พวก gaming notebook หรือว่า Thin and Light รุ่นใหม่เนี่ยมันก็มาโปรเซสเซอร์ตัวนี้ทั้งนั้น ที่ Intel เขาพยายามเชียร์มากเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เขาแบบเปลี่ยนสถาปัตยกรรมอย่างจริงจังเลิกใช้คำว่า Core i อะไรต่างๆแล้วนะครับ มี เอ็น พี ยู เข้ามาเพื่อเข้าสู่ยุค เอ ไอ อย่างเต็มรูปแบบนะครับ แต่ว่า Qualcomm บอกว่า มาใหม่ละไม่เป็นไรของเราเจ๋งกว่าคุณเยอะ เพราะว่าจริงๆจะว่าไปแล้ว ไอ้พวกฝั่ง ARM เนี่ยมันก็มีพวกชิปประเภทนี้มี เอ็น พี ยู อะไรต่างๆ มาก่อนฝั่ง Intel ด้วยซ้ำนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเขาเนี่ยเอามาเทียบประสิทธิภาพกันนะครับว่าไอตัว Qualcomm กับ Intel เนี่ยมันต่างกันยังไงบ้าง อันแรกเป็น benchmark ของ Geekbench หก นะครับที่ทาง Qualcomm เขานำเสนอว่า Snapdragon X Elite ทำได้ดีกว่า Intel Core Ultra เจ็ด หนึ่งห้าห้า เอช อยู่ราว ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งการทดสอบนี้นะครับก็บอกด้วยนะครับว่าโปรเซสเซอร์ทั้งสองตัวเนี่ยกินไฟอยู่ใกล้เคียงกันที่ เจ็ด วัตต์นะครับ ก็คือว่างานกินไฟเท่ากันแต่ว่าแรงของเขา ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ว่าอย่างนั้นเถอะ และในเรื่องของ efficiency นะครับ ทาง Qualcomm บอกว่าโดยรวมเลยนะ มันจะดีกว่าฝั่ง Intel อยู่ราวๆ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกแปลว่าอะไรก็คือ พูดง่ายๆว่าทำงานสำเร็จได้มากกว่า และยังกินไฟน้อยกว่า Intel ด้วยนะครับ ส่วนงานทดสอบ Multi Thread นะครับเขาก็ได้มีการใช้ Geekbench หก เหมือนกันนะครับ Multi Thread เนี่ยจะเป็นการประมวลผลแบบหลายๆคำสั่งพร้อมๆกันนะครับเขาแสดงให้เห็นว่า Snapdragon X Elite เนี่ยสามารถทำได้เท่ากับชิป Intel ในขณะที่ใช้พลังงานต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการ workload ของตัว ซี พี ยู เนาะ ส่วน จี พี ยู หรือว่าชิปกราฟิกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการวัดในเรื่องของ สาม ดี Modeling หรือว่าทำการทดสอบ สาม ดี Mark นะครับ อันนี้เป็นตัว Wildlife Extreme นะครับเขาบอกว่ามันแรงกว่า Core Ultra เจ็ดอยู่ราว สามสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีประสิทธิภาพต่อการบริโภคพลังงานที่เหนือกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยรวมก็น่าสนใจนะถ้าเป็นตัวเลขนี้จริงๆนะครับ นอกจากนั้นนะครับไอตัว Intel Core Ultra เก้า เนี่ยถ้าเอามาเทียบกันแล้วเป็นยังไงนะครับ ตัว Snapdragon ยังคงทำ Single Thread ได้ดีกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Multi Thread ได้ดีกว่า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับในขณะที่ใช้พลังงานใกล้เคียงกันนะครับ แล้วไอตัวสเปคของ Snapdragon X Elite เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือตั้งแต่เขาเปิดตัวมาในช่วงตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ยครับเขาก็ได้บอกมานะครับว่ามันมีพื้นฐานภายในสถาปัตยกรรม ARM วี เก้า นะครับ มี core ประมวลผลหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ทั้ง Core ซี พี ยู Core จี พี ยู แล้วก็เป็น เอ็น ที ยู ประมวลผล เอ ไอ ที่รองรับการใช้งานพวก Language Model ที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับ การรองรับ Memory นะครับ ก็จะรองรับ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ อันนี้ก็จัดว่าเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ หกสิบสี่ กิกะไบต์ คุณลองคิดดูในโน้ตบุ๊ก Thin and Light ที่มันให้ความรู้สึกแพลตฟอร์มคล้ายๆมือถือ ใส่ หกสิบสี่ กิกก็จัดว่าเยอะนะครับ Storage ก็ใช้หลากหลายนะครับ จะเป็น ยู เอฟ เอส ก็ได้ NVMe มาตรฐานล่าสุดก็ได้นะครับ ส่วน Connectivity นะครับ ตัวชิปเขาเองก็ใช้งาน ห้าจี แบบ Mobile Network ได้ แล้วก็ Wi-Fi เจ็ด ได้ด้วยเช่นกัน เพราะปัจจุบันนี้เองนะครับ ในฝั่งของโน้ตบุ๊กที่เป็น Intel เอ เอ็ม ดี ทั้งหลายนะครับ ก็มีการใช้ชิป Wi-Fi เจ็ด ทาง Qualcomm เข้ามาในบางรุ่นด้วยนะครับ และที่ทาง Qualcomm สามารถทำได้แบบนี้ครับ ก็เพราะว่าเขาเนี่ยมีการ Take over บริษัท Nuvia หรือ NUVIA มาในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับทำให้เขาเริ่ม Kick off พัฒนาโปรเซสเซอร์สำหรับฝั่ง Desktop ออกมาหลังจากนั้นเป็นต้นมาเลยฮะ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ แต่สุดท้ายผมก็จะพูดเรื่องเดิมที่ผมพูดมาหลายคลิปแล้วนะครับ ก็คือการที่ Qualcomm เขาเอามาโชว์การที่เอาขิงมาให้กินเนี่ยครับมาข่ม Intel เอ เอ็ม ดี Apple เนี่ยครับเขาข่มด้วย Geekbench นะครับเขาข่มด้วยแอปที่เขาเตรียมมานะครับเขาไม่ได้บอกว่าอ่ะสื่อมวลชน ทดสอบเลยจะลงแอปอะไรจะ benchmark อะไรจะเล่นเกมทำงานอะไรตามใจคุณเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยเขาโชว์แค่ Geekbench ก็หมายความว่าเขามั่นใจสิครับว่าไอ้ benchmark workload ที่เขาเอามาเนี่ยมันต้องดีกว่าค่ายอื่นๆและไอ้ workload อื่นๆที่เขาไม่เอามาโชว์หรอครับมันมันเล่นได้หรือเปล่า มันใช้ได้หรือเปล่า อันนี้ยังไม่รู้เลยนะครับ เพราะว่าประเด็นของการเปลี่ยนเป็น ARM เนี่ย support หรือว่า compatibility เป็นอะไรที่สำคัญมากกว่าประสิทธิภาพเพียวๆตัว ซี พี ยู ด้วยซ้ำนะครับ ลองคิดภาพดูนะครับว่า โอ้โห ซี พี ยู คุณมันแรงมาก พลังการประมวลผลเหลือเฟือมาก efficiency ดีมาก แต่ไม่มีแอปให้ใช้อะครับ มันจะดีไหมนะฮะ อันนี้เองนะครับ ต่อให้เป็นฝั่ง Intel เอ เอ็ม ดี เปลี่ยน gen ข้าม gen เปลี่ยนเทคโนโลยีการผลิตเนี่ย มันยังมีปัญหาให้เห็นในบางครั้งเลยนะครับ แล้วเนี่ยเปลี่ยน เอ็กซ์ แปดสิบหก เป็น ARM เนี่ยผมคิดว่าน่าจะใหญ่กว่านั้นเยอะ เพราะว่าเหมือนแบบว่าคุยคนละภาษาเลยไม่น่าจะเปลี่ยนอะไรได้ง่ายๆ หรือว่าเร็วเท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้เองนะครับทาง Qualcomm นะเขาก็ได้แบบมีการจับมือกับ Microsoft แล้วว่าเขาต้องการจะผลักดันให้ผู้ผลิตแอปต่างๆเนี่ยมีการผลิตแอปที่มันเป็น native ของ ARM เข้ามาในอนาคตนะครับ ซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยถ้าทำได้จริงเป็น native ARM ไม่ต้องมาแปลงผ่านไอตัว emulator อะไรอย่างนี้จริงๆนะครับ ก็จัดว่าน่าจะเป็นยุคที่ ARM เนี่ยรุ่งเรืองได้นะครับ แต่ว่าจะข้ามไปถึงยุคนั้นหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกัน เพราะปัจจุบันนี้แอปส่วนใหญ่มันยังคงเป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก อยู่นะครับ แล้วฝั่ง Apple แต่ทำไมถึงเปลี่ยนได้โดยไม่มีปัญหาอะไรเลยทำไมถึงแบบ ย้ายเป็นยุคของ Apple M Series ได้เลยหลังจาก Intel เพียงแค่ไม่กี่ปีนะครับ และคนก็ไม่ได้มีการติอะไรมากมายด้วย เพราะว่า Apple เนี่ยเขามี Rosetta ครับ มี Emulator ครับ คือประมาณว่าตอนนี้คุณใช้ Apple M Series คุณก็ยังเอาโปรแกรมของ Apple ที่มันเป็น Intel สมัยก่อนมาใช้ได้อยู่ และที่สำคัญนะครับ Emulator Rosetta ของเขาเนี่ยมันดีถึงขั้นที่ว่าคุณแปลงแล้วคุณแทบไม่รู้เลยนะว่ามันแบบอยู่บน Emulator หรือว่าอะไรต่างๆอยู่ คุณลองดูดิ คุณเอาไอ้ชิป M Series เนี่ยไปเล่นเกมสมัยเป็นชิป Intel เนี่ยคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันใช้ Emulator อยู่นะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าทางฝั่ง Qualcomm และฝั่ง Microsoft จะมีมาให้เหมือน Rosetta หรือเปล่า แต่ถ้ามันมีเนี่ยผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับที่ พี ซี จะก้าวเข้าสู่ยุค ARM ได้ทัดเทียมกับตัว เอ็กซ์ แปดสิบหก แต่ถ้าไม่มี Emulator ตรงนี้และแอปมันยังทำงานแบบครึ่งผีครึ่งคนอยู่เนี่ยผมเชื่อว่ายังไงคนก็ไม่เปลี่ยนหรอกฮะ